วันนี้อยู่กับผมช่างสปูดนะครับ
นี่ครับยังไม่ถึงไหนเลยครับผม
เดี๋ยว
เรียบร้อยดีครับ
พามาดูรถลูกพี่
เป็นยังไงครับ
เกมครับผมเกมแล้ว นั่นครับ
เท่าไหร่นี่แม็กนี่เท่าไหร่
30,000
30,000ไปยังไม่ถึงครึ่งทางเลย
ไอ้ 30,000เท่าไหร่นะ32,000หรือ30,000เท่าไหร่นะ34,000
ของแท้ไหมนี่
แพ้เลยเนาะ ไม่รวมยางได้เอาแต่แม็กเฉยๆอะ 30,000
ใช่บ่อู้ทำไมมันนุ่งง่ายแท้
ฮะ
ครับของปลอมมันเป็นพลาสติกมั้ง
เดี๋ยวกลับไปนี่เดี๋ยวซื้อล้ออันนี้มาใส่คาร์บอน ซื้อล้อคาร์บอนไป
แต่อู้มันดุ้งง่ายเกินน่ะดูแล้วมันไม่เหมือนที่ใส่มาน่ะ มันหนักว่าน้ำหนักเรามันเยอะ นี่ทีมงานเราครับผม เสียนนท์ครับ นี่เสียเอย
เสร็จแล้ว
นี่เสียอะไร
เรามา
เสียนนท์เสียนัน มาจากฝั่งศรีสะเกษครับ ช่างสปูยเสียอัน
มาจากคัน
อ๋อมาจากขุขันธ์นี่
ไทยแดงซอย2
โอ้ ว่ายังไงครับช่างตินครับ ไปโตได้ไหมของเรานี่
สวัสดีครับ
จะได้นอนข้างทางไหมวันนี้ โอ้ ใครก็ได้ช่วยทีครับผม เช็คอินครับละหารทรายครับผม4ประตู
หวานใจสไลด์ออน
คันเขียวครับ
สไลด์บอกว่าสไลด์เพลง ลองใจสไลด์เพลง
ถอดตลับให้เอาล้อหน้าไปใส่ล้อหลัง
ไอ้ถ้าแบบถ้าเอาสายยางที่เซียนใส่ เรียบามันจะใหญ่กว่านี้
นี่พี่แกมาช่วยครับ
นี่แต่หกรูไหม หกรูเหรอ
มี6รูอีกเราก็ใช้5รูอีกต่างหาก มีแต่6รู มีแต่6รู
ในกระทะมันอยู่ไม่ได้หรอกกระทะเจ็ดกระทะเลยรถโต ไม่มีเหรอไม่มี โอ้ยไหนด้วย
อ๋อ อ่ะนี่ก็ทีมงานมาช่วยเลยครับ
นี่ยางอะไร ยางอะไรไม่มีครับไม่ได้
ยาอะไรไม่มีครับ
เอามา มันเป็นแม็ก5รูครับ พี่ก็มีแต่แม็ก6รูไม่มีแม็กเรียน ไปชลบุรี มากันนั่นน่ะบอก
ขาด
ตกตรงนี้เลย เมื่อกี้
อยู่
นี่ก็รอความช่วยเหลือครับ แตกล้อหน้าซ้ายครับผม ตอนนี้ก็เห็นว่าช่างเหี่ยวจะประสานงานกู้ภัยให้นะครับ ก็เดินทางกันต่อครับ ล้อหน้าซ้าย
น่าจะได้
เพราะว่าดูแล้ว มันจะให้กู
นี่จะเปลี่ยนแบบพี่
ที่ไหนไม่รู้ไม่มีใคร
ผมติดเป็นโคราช
ไม่แถวเนี้ยเขามียางอะไรพอ
หมดแล้วเนี่ยครับ เด็กแล้ว เพิ่งจะเปลี่ยน น่าจะ
ก็รอช่างมาช่วยครับ ดึกดื่นแล้วก็จะหาช่างยากครับผมนะครับ
มันดึกแล้ว
นั่นแหละ
วางอะไรไม่มีด้วย
ก็เหตุการณ์นี้ก็ไม่อยากให้เกิดครับผม ยางบางด้วยครับ
เอาผม มันนอกเมืองด้วย
อันนี้ก็เวลาประมาณ 3 ทุ่มกว่าแล้ว
สไลด์มาอยู่ ไปกรุงเทพรอบที่แล้วก็คือทาง ไม่รู้เหมือนกันครับเดี๋ยวรอ น้องช่างจอ
นี่ครับ นี่ก็พี่เคก็มาดูให้ครับผม
เครื่องลงไหม
เริ่มดับเครื่องก่อนนะ ดับก่อนก็ได้นะ
ดินดับเครื่องก่อน
ประหยัดน้ำมัน
ดับเครื่องก่อนวะ
ระดับเครื่องนะเครื่องบินนะในเครื่องร้อนอยู่สตาร์ทไม่ติดเลยบอกว่าเป็น สามอย่าง
อ้าวอะไรแล้ว ดับก่อนสตาร์ทไม่ติดอีก
ไม่ต้อง
อันเดี๋ยวก่อนงั้น
ก็เห็นเขาเข็นอยู่ตอนเอาไปจอดไว้ที่ขึ้นรถไปด้วยกัน
ดับไม่ได้ครับรุ่นนี้ดับต้องเข็น ต้องหาวิธีครับช่วยกันตอนนี้
ทุกอย่างมีทางออก
ตัวอย่างมีทางออก
ก่อนเข้า
<laughs> เสียนนันว่าปตท.ครับจอดนอนบ่
ทางออกแล้ว
ทางออก <laughs> สงสัยจะหนักเสียนนนั่นตัวใหญ่กว่าเขานั่น
เห็นไหม นี่หนัก
ใช่หนักฝั่งซ้าย
หนักเท่าแกใช่
หนักเท่าเก
เออ
ล้อหน้าซ้ายเลย
พวกเรานั่ง balance กันสุดแล้ว
นั่นแหละ ฝั่งผมไม่มีดุมอยู่แล้ว
มันนี่หรอตลก มันมืดด้วยฝนมันตกใครเขาจะมองเห็น
นั่นแหละ เราก็มองยากด้วยเนาะ
ครับ
นั่นแหละใครอยากให้เกิดใช่ไหมแบบนี้เนาะ
ใช่ ใช่ ทั้งที่มาสองสามคนถ้ามันจะเตะก็เตะเหมือนเดิมเลย
ใช่
ไม่เกี่ยวกับมาเยอะมา น้อยหรอก
นั่นแหละ ต้องรอดูครับก็
ตอนนี้มีคนมาช่วยแล้ว 3-4 คน
ตอนนี้ก็หาวิธีกันอยู่ ตอนนี้ก็มีผู้หวังดี ก็แวะมาดูกัน 2-3 คนแล้วครับ รอดูกันต่อไปครับผม อูเทือนอูเทือน นี่นักเสียนนนี่ตัวใหญ่กว่าเขานี่ โอ้
ขอบคุณครับ ปะแต่สว่างดิ
แล้วยังไงเนี่ยตกลง เขาว่ายังไง
มาปรับเกถ้า ไอ้ยังลังแรงยังอยู่ไอ้ไว้นะยังสูบกันเอาไอ้ บ่เวมันก็ทางไกลๆเขาបើយើងដាក់កថាធំដើមៗក៏មិនដាក់មិនផ្សេងក៏មិនទៀតក៏គេលុបដុំមក គេ លុបប៉ាំតបងទៅមើល ទៅលើវាមិនលុបប៉ាំ។
เมียนบอก โอเคอะคลิปนี้บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับผมเราชมตอนต่อไปครับสวัสดีครับ